EP 26 เราจะคลายความถูกผิดในใจตนได้อย่างไร เด็กแว้น แม้เขามาเผาบ้าน เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปมีอารมณ์กระแทกกลับ นั้นในโลกนี้ก็ไม่มีความยุติธรรมแล้วล่ะสิ มันไม่มีความยุติธรรมจริงๆหรอก มันมีแต่ยุติกรรม ทำให้พลังงานสมดุลเป็นกลาง ลูกตุ้มแห่งกรรมก็ไม่อาจเหวี่ยงไปซ้ายขวาได้อีก ก็จบภพจบชาติแห่งการสืบต่อกรรมทั้งปวง ถ้าเราจะเอากฏจักรวาลข้อ 11กฏแห่งกรรมมาใช้ไขข้อนี้ ทุกการกระทำย่อมมีต้นเหตุสืบสายกันมา ในแนวทางพุทธ ทุกคนต่างทราบกันดี แต่เบื้องหลังเหตุการณ์มากมายล้วนดีงาม นั่นคือเมื่อเราก้าวข้ามผ่านข้อสอบที่เราได้ เลือกไว้เองก่อนลงมาเกิด ก็เพื่อจะยกระดับจิตของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง พระแม่ไกอา แม่ธรณี โลกนั้นมีความรู้สึก มีพลังชีวิต และท่านก็อยู่ภายในเซลล์ของตัวเราเอง ในมุมกลับกันเราก็อยู่ในท่านด้วยเช่นกัน นี้คือการดำรงอยู่ในมิติเชิงซ้อน ที่ซ้อนทับกัน ในความเป็นหนึ่ง อย่างแยกกันไม่ออก เมื่อจิตมวลรวมของคนทั้งโลก มีพลังงานลบมากเกินไป โลกเราจะหมุนช้าลง แล้วก้าวเข้าสู่มิติที่ดิบเถื่อน ผู้คนจะมีแต่จิตอสุรกาย คือมีการเบียดเบียนกระทบกระทั่งกันตลอดเวลา แต่หากจิตมวลรวมของคนทั้งโลก มีพลังบวกมากเกินไป โลกจะหมุนเร็วขึ้น จะขึ้นสู่มิติภาคทิพย์ ดังนั้นเมื่อโลกมิติสามจะต้องควบคุมให้มีความสมดุลหยินหยาง ในความเป็นมายาโลกให้ได้ เราจึงเห็นตั้งแต่เกิดว่า ซีกโลกหนึ่ง ทำสงครามกันตลอด ส่งพลังคลื่นที่ลบ ทึบตัน อึดอัด สิ้นหวังและแล้นแค้น เข้าสู่กระแสโลก และอีกซีกโลกหนึ่งก็สวดมนต์ พิธีกรรมมาหลายพันปี ส่งคลื่นพลังบวก สงบสุขชื่นมื่น อุดมสมบูรณ์เข้าสู่โลกด้วยเช่นกัน ภาพรวมก็คือ ความสมดุลแห่งจิตมวลรวมของคนทั้งโลก กำหนดให้โลกมายาดำรงอยู่เช่นนี้เอง ย้อนกลับเข้ามาที่ตัวเราเอง เราก็คือโลกและจักรวาลน้อยๆ แห่งความสมดุล เราเป็นเครื่องปั่นกระแสคลื่นความถี่ บวก ลบ และกลาง อารมณ์ทั้งโลกมีเพียง3 ชอบไม่ชอบเฉยๆ แล้วเราก็สามารถเลือกเล่นบทไหนกันดีล่ะ และแน่นอน เมื่อเราเลือกที่จะเล่นบทปั่นคลื่นพลังงานลบ และจะมีอีกตัวตนหนึ่งของเราเอง ในโลกคู่ขนานจักรวาลควอนตัม เล่นบทปั่นคลื่นพลังงานบวกบวก และคลื่นกลางสมดุลด้วยเช่นกัน ตัวอย่างเด็กแว้น ขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกันเสียงดัง เอะอะโวยวาย พ่อแม่ก็ระงมส่งเสียงด่า ปั่นคลื่นพลังงานลบเข้าสู่โลกอย่างเมามัน คลื่นลบก็ไปกระแทกเพื่อนบ้าน ร่วมกันด่า ยิ่งแผ่ขยายหน้าที่แห่งคลื่นลบ กันไปทั่วทั้งอำเภอ แถมเด็กแว้นคนนั้นก็ไปปล้นฆ่าข่มขืน ทำชั่วสารพัด ถามว่าเมื่อเขาตายจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนผู้ที่ติดในมิติ3จิตทวิ เรื่องบุญบาปดีชั่ว ถูกผิดนรกสวรรค์ ก็จะตัดสินประณาม มันต้องลงนรกแน่นอน ฮิตเลอร์ ฆ่าคนเป็นล้านยังได้ขึ้นสวรรค์ จากบทสนทนากับพระเจ้าเล่ม2 นับประสาอะไรกับเด็กแว้น ก็ในโลกแห่งปรมัตถ์เลยมิติ5 มันไม่มีนรกจริงๆนะสิ เธอจะเชื่อไหม หากมองลึกลงไป เด็กแว้นคนนั้นเขาได้เพียรทำหน้าที่ แห่งการนำปั่นคลื่นกระแสลบเข้าสู่โลกและจักรวาล ให้สมดุลไปเรียบร้อยแล้ว หมูป่าติดถ้ำหลวง 13 ชีวิต เหตุการณ์ก็คือกลไกแห่งการปั่นคลื่นกระแสบวกเช่นกัน เหตุบังเอิญล้วนไม่มีอยู่จริง เด็กเพียง 13 คน สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก ให้ติดตามต่างซาบซึ้งใจ ปิติยินดีน้ำตาไหล พลังคลื่นแห่งความปิติ วิมุตติใกล้นิพพานที่สุด ยิ่งแล้ว เราไม่สามารถใช้จักระ3ท้อง แห่งการหาอยู่หากินมาปั่นคลื่นนี้ได้เลย คลื่นหัวใจจักระ4ให้ซาบซึ้ง หัวใจเต้นรัว เอ่อล้นจนจุกคอ จักระ 5 คอ ตื้นตันน้ำตาไหล จักระ 6 ส่งจิตสู่จักรวาลมิติ จักระ 7 เราเห็นการทำงานแห่งคลื่นหลากหลายระดับที่เป็นธรรมชาติผ่านจักระภายในตัวเราก็คือ ความรู้สึกละเอียดต่างกันก็คือสิ่งนี้ ดังนั้นสรุปทั้งหมดทั้งมวล เราหนึ่งคนก็คือผู้สร้าง ก็อดโดยแท้ เราอวตารตัวเราเอง เล่นเป็นเด็กแว้น หมูป่า คนดี คนพาล คนจน คนรวย คนถือศีล หลากหลายระดับจิต ทั่วทั้ง 31 ภพภูมิแยกย่อยเป็นอนันต์ เราเป็นเครื่องจักรฟันเฟือง เครื่องปั่นคลื่นความถี่หลากหลายระดับ เพื่อจะป้อนพลังงานแห่งอารมณ์ เข้าสู่จิตมวลรวมแห่งโลกและจักรวาล อย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างมหาลัยแห่งโลก ให้เป็นบทละครโรงใหญ่ สำหรับเราไว้เล่นเรียนรู้ และก้าวข้ามและยกระดับจิต เมื่อผ่านบททดสอบและเล่นมาทุกบทมายา หลายหมื่นภพชาติ เล่นจนรู้จนเอียนจนพอ แห่งมายาโลก ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ก็ถึงเวลาจะได้ลงจากเวทีกันสักที คือไปพ้นโลกสู่โรงละครของโลกมิติใหม่ ทุกบทบาทเมื่อดาราลงเวทีก็สวมกอดกันอย่างอบอุ่น เสร็จกิจแห่งชาติภพแสนยาวนานกันเสียที เพราะทุกสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทุกผู้คน ทั้งโลกนี้และจักรวาลไหนๆ ก็ล้วนคือเราเอง แห่งจิตหนึ่งเดียวกันทั้งสิ้น เมื่อแจ้งจิตหนึ่ง เราจะแจ้งทั้งหมด เรามิอาจด่าทอให้ร้ายกินตัวเอง หรือเบียดเบียนตัวเราทั้งทางตรงทางอ้อมได้ฉันใด ก็ไม่อาจให้ร้ายตัดสินประณาม ถูกผิดให้ผู้อื่นได้ฉันนั้น เพราะฉันก็คือเธอ เธอก็คือฉัน ฉันคือทุกสรรพสิ่ง จักรวาลคือก็อด คือฉันเองนี่ล่ะ คือพระพุทธะ เป็นก็อดเองเช่นนี้เสมอมา ขอบคุณบทความ นพ.อัศวะ 21 พฤษภาคม 2565